ครับสำหรับที่เรา พูดคุยกันก่อนหน้านี้นะครับ คือเรารู้เรื่องของความสำคัญและประเภทของ infographic แล้วนะครับ ถึงคราวนี้เราก็มาคุยกันเรื่องของหลักการออกแบบ infographic กันครับ ในหลักการออกแบบของ infographic นะครับ เราก็จะพูดกันในเรื่องของ สี่ หัวข้อนะครับ ก็เรื่องของข้อมูลก็คือการทำคอนเทนต์นั่นเองนะครับ การเลือกสี การเลือกภาพประกอบนะครับ แล้วก็การเลือกฟอนต์ที่มาใช้งานนะครับ เป็นหลักการคร่าวๆทั่วไปสำหรับการออกแบบ infographic นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการ เล่าสู่กันฟังเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็แล้วกันนะครับว่า ข้อการออกแบบ infographic เราควรจะมีหลักการอย่างไรบ้างครับ หลักการอันดับแรกนะครับ ก็เรื่องของเนื้อหานะครับ ใน infographic นะครับ เราจะต้องมีการวางเนื้อหาก่อนนะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่าง ในแผนภาพนะครับ เรียกว่า Why Map กับ Story Map Plot นะครับสองอันเนี้ครับเป็นการทำให้เรารู้ว่าเรื่องที่เราจะสื่อสารเนี่ยเป็นยังไงนะครับ สิ่งที่ใน Why Map เนี่ยจะทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราจะใช้ภาพอะไรเป็นการนำเสนอนะครับ ใช้เสียงประกอบแบบไหนนะครับ ในกรณีที่เป็น infographic แบบ Interactive นะครับ ให้ความรู้สึกอย่างไรนะครับ ก็จะอยู่ในตัวนี้นะครับ ส่วนใน Story Map Plot นะครับ ก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องของรายละเอียดนะครับ บทสรุปนะครับ รายละเอียดบทสรุป แล้วก็ยังยังพูดถึงในส่วนของอ่า การจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องที่เราไปเล่าให้ฟัง อันนี้พูดถึงในส่วนของที่เป็น Story Story Map Plot นะครับ หรือว่าเราจะเอาหลักการอีกแบบหนึ่งนะครับ เราอาจจะใช้เป็น Biography Map ก็คือเป็นการเล่า เล่าเรื่องเล่าอัตชีวประวัติของใครโดยผ่านใช้เป็นตัว infographic นำเสนอนะครับ หรือว่าจะเป็นการ exploration brainstorm นะครับ ก็คือการระดมกำลังระดมพลังสมองนั่นเองนะครับ ว่า ว่าเรามีอะไรเรามองเห็นอะไรเรากำลังคิดอะไรนะครับ ในการวางหัวข้อที่เราเรียกว่า infographic เนี่ยจะอยู่ในส่วน ส่วนรายละเอียดจะเป็นประมาณนี้นะครับ รายละเอียดจะต้องมีส่วนประกอบองค์ประกอบเป็นอะไร บางคนเขาบอกว่าอาจจะใช้ว่าใครทำอะไรที่ไหน อย่างไรและเป็นอย่างไรผลกระทบเป็นอย่างไรนะครับ ก็ทำให้ตัว infographic เราสามารถสื่อสารออกมาได้ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับ หรือสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้ Key Message นะครับ คือเป็นการเพิ่มความเข้าใจหรือความสนใจในครั้งแรกที่เราได้เห็นนะครับ สิ่งแรกที่สำคัญก็คือเราจะต้องนำเสนอเรื่องที่ดึงเข้ามาสู่ใกล้ตัวของคนฟังนะครับ คนฟังคนอ่านหรือผู้ที่รับข่าวสารสื่อสารจากตัว infographic ที่เรานำเสนอนะครับ โดยใช้เรื่องที่ใกล้ตัวก่อนนะครับ แล้วเรื่องใกล้ตัวนั้นต้องมีความชัดเจนและกระทัดรัดครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่ามีความชัดเจนและกระทัดรัดเพราะอะไรครับ สิ่งที่เสนอเนี่ยเนื่องจากเรื่องใกล้ตัวนั่นก็ทำให้ตัวผู้ฟังเนี่ยเข้าใจเรามากขึ้นนะครับ แล้วก็พอเข้าใจเรามากขึ้น และเราสามารถสื่อสารได้ชัดเจนและกระทัดรัดมากขึ้น ส่งผลให้ผู้รับสารหรือผู้ที่กำลังศึกษาหรืออ่านจาก infographic เนี่ย สามารถนำข้อความที่เราพูดไปเป็นข้อที่จำได้นะครับ ที่เราจะจำได้เข้าไปว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สั้น ง่ายนะครับ แล้วก็ยังมีอาจจะมีการเลียนแบบประโยคฮิตตอนท้ายนะครับ เพื่อให้เป็นที่ติดติดตรึงใจของคนฟังนะครับ หรือคนอ่านนะครับ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างของ infographic นะครับ ผมก็ยกตัวอย่างเอาใกล้ตัวเลยนะครับ ก็คือภัยร้ายจากปลาดิบปนเปื้อนนะครับ อันตัว Key Message ก็คือตัวภัยร้ายจากปลาดิบนะครับ ปลาดิบหลายคนคง เคยทานนะครับ ว่าปลาดิบเป็นยังไงนะครับ มีว่ามันมีคุณมีโทษยังไงนะครับ เราอาจจะชอบนะครับ แต่มันก็จะมีโทษ ในนี้เราก็จะเห็นว่าจะมี tagline นะครับ ก็เป็นข้อความสั้นๆที่เป็นเป็น เป็นในส่วนขยายในส่วนของ Key Message นะครับ แล้วก็มี Domain Topic นะครับ ประเด็นหลักเลยนะครับ อยู่ตรงกลางของภาพนะครับ แล้วก็มีข้อความสำหรับการ support สนับสนุนข้อมูลนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลทางสถิตินะครับ ตลอดจนยังมีผลที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือ solution แล้วก็ยังมีสิ่งสำคัญก็คือที่เราจะมีข้อสรุปนะครับ แล้วก็มีแหล่งอ้างอิงว่ามาจากไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับของ infographic นะครับ ก็เป็นการนำเสนอที่บอกขั้นตอนให้เห็นว่าอะไรผิดอะไรถูกนะครับ บอกสภาพอย่างด้านซ้ายเนี่ยอะไรที่เป็นข้อผิดพลาดอะไรที่เป็นประสบการณ์นะครับ อัน ทางด้านขวาเนี่ยครับก็เป็นรูปของ infographic สำหรับการประชาสัมพันธ์นะครับ ก็จะมีภาพจะมีข้อความเล็กๆสั้นๆนะครับ อันนี้เป็นการบอกว่าเป็นการประชุม คณะกรรมการอำนวยการครั้งที่หนึ่งนะครับ หรือจะเป็น infographic อีกประเภทหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือจะบอกเป็นว่าตัวอย่างของ Micro Learning นะครับ ก็เป็นภาพรวมเห็นภาพ แล้วก็เห็นประเด็นย่อยๆ ตัวเล็กๆๆข้างล่างนะครับ สุดท้ายนะครับ infographic เราก็จะเห็นว่าจะต้องมี แหล่งที่มานะครับ ว่ามาจากตรงไหนนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการประเด็นประเด็นในการนำเสนอ infographic ที่เห็นเป็นหัวข้อ ซึ่งผู้นำเสนอค่อยมานำเสนอเพิ่มเติม หรือมีรายละเอียดเพิ่มเติมทีหลัง ซึ่งเราอาจจะมี infographic ที่เรา interactive นะครับ พอคลิกภาพไปก็จะทำให้เห็นภาพเห็นรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น อาจจะคลิกแล้วมีวิดีโอ อันนี้เป็น infographic อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่มีภาพวิดีโอประกอบ ทีนี้ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงเทคนิคของการใช้สีนะครับของ infographic กันครับ ผมก็จะมีตัวอย่างแล้วก็ประกอบไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะมาดูตัวอย่างการใช้สีครับ ตัวอย่างการใช้สีนะครับของ infographic นะครับ เราก็จะพบว่าเราก็จะมีตัวอย่างของสีนะครับ สีหลักเลยเราเรียกว่า primary นะครับ แล้วก็อันนี้ใช้สีที่เป็นรูปของสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสีของที่เป็นแบบสีติดกันนะครับ แล้วก็แบบ colorful เป็นแบบของสามเหลี่ยมที่สามเหลี่ยมคว่ำและสีตรงข้ามกันอ่ะเป็นการเลือกใช้สีให้มีตัวอักษร ดูชัดเจนเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวเราก็มาลองดูตัวอย่างที่ใช้สีนะครับ การเลือกใช้สีบางครั้งนะครับ ที่เราเห็นก็คือเป็นสีโทนร้อนโทนเย็นนะครับ สีโทนร้อนโทนเย็นเนี่ยสามารถสื่อให้เราสามารถมองเห็นว่าภาพที่เรากำลังสื่อเนี่ย มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็สีที่อยู่ในสีโทนเย็นก็จะมีภาพให้รู้สึกสบายตา สีโทนร้อนหรือโทนอบอุ่นเนี่ยก็ทำรู้สึกว่ารู้สึกว่าภาพเนี่ยมีความอบอุ่นมากขึ้นอ่ะเราดูตัวอย่างอีกทีครับ <coughs> ในโปสเตอร์นะครับ เราจะเห็นว่า ในโปสเตอร์ทางด้านซ้าย App War เนี่ยนะครับ App War เนี่ยเป็นการใช้สีสองสีโทนร้อนโทนเย็นคู่กันเลย สีแดงเนี่ยเป็นโทนร้อน สีฟ้าเนี่ยเป็นโทนเย็นหรือโทนอบอุ่นนะครับ ภาพตัวนี้ทำให้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการแข่งขันกันอย่างชัดเจนนะครับ มีสองฝั่งอย่างชัดเจนเลยนะครับ ทั้งโทนเย็นและโทนร้อน ซึ่ง จิตรกรนะครับ ก็ยังเอามาใช้ในการวาดภาพเพื่อเห็นความแตกต่างกัน ทำให้ภาพนั้นมีความโดดเด่นและเฉพาะตัวยิ่งขึ้นครับ เทคนิคการเลือกใช้สีอีกอย่างหนึ่งเป็นเทคนิคของสีคู่ตรงข้ามครับ สีตัวคู่ตรงข้ามหมายความว่า อย่างในภาพนะครับ เราเห็นว่ามีสีเหลืองกับสีม่วงนะครับ เราให้เอาสีเหลืองกับสีม่วงเนี่ย <coughs> เป็นสีคู่ตรงข้ามกัน และเอาสองสีเนี่ยเป็นสีที่เป็นสีหลักในการดำเนินเรื่องหรือการนำเสนอภาพ infographic หรือจะเป็นสีแดงกับสีเขียวนะครับ ก็เป็นการดำเนินเรื่องเหมือนกันนะครับ ให้เห็นภาพว่าสีทั้งสองสีนั้นอยู่ตรงข้ามกันนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ครับเราเห็นโปสเตอร์นะครับ โปสเตอร์ โปสเตอร์ก็คือดังทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นสีคู่ตรงข้ามกันแดงนะครับ สีแดงซึ่งมาตรงข้ามกับทางสีออกฟ้าๆเหลืองๆหน่อยนะครับ จะอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยก็ทำให้เห็นความแตกต่าง หรือสีม่วงกับสีแดงอย่างเรื่องของ Space Jam เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโปสเตอร์เห็นได้ชัดว่าสีเนี่ยใช้หลักการของสีคู่ตรงข้ามกันนะครับ ต่อไปนะครับ เทคนิคการเลือกสีอันนึงเป็นเทคนิคแอบ analog analogous นะครับ หรือสีสามสีใกล้เคียงกัน จากวงล้อสีนะครับ เราจะเห็นว่าสีจะอยู่ติดกันสามสีใกล้เคียงกันนะครับ อย่างในภาพเนี่ยเราจะพบว่าในกรณีของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ใช่ไหมครับ สีจะเป็นสีที่อยู่ใกล้เคียงกันกลืนกันใกล้ๆกัน เอาสีสามสีพวกนี้นะครับ สามสีใกล้เคียงกันนั้นมาออกแบบโปสเตอร์นะครับ หรือออกแบบใน infographic ของเรานะครับ เราจะเห็นได้ว่าจากภาพนี้นะครับ สีจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ จากโปสเตอร์ด้านซ้ายนะครับ สีจะใกล้เคียงกัน สีน้ำเงิน สีฟ้า สีเขียวอยู่ใกล้เคียงกัน อยู่ในโทนเดียวกันหมดเลยนะครับ ตรงกลางก็เป็นสีสามสีใกล้เคียงกัน อย่างที่ผมยกตัวอย่างคือ บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือสีใกล้เคียงกัน หรือทาง Pinocchio เราเห็นว่าในเรื่อง Pinocchio สีแดง สีน้ำตาลนะครับ ก็อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ เทคนิคการเลือกสีในการนำเสนอนำเสนอ infographic ต่อไปนะครับ ก็เป็นการเลือกสีแบบสามเหลี่ยมตรงข้ามเยื้องนะครับ สามเหลี่ยมตรงข้ามเยื้องกันคือไม่ใช่สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ในนี้หมายความว่ามันเยื้องกัน เยื้องกันก็คือม่วง กับ น้ำเงินออกนะครับ เยื้องกับสีเหลืองนะครับ สามสีตัวนี้จะเป็นสีหลักในการนำเสนอนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราเอาสีส้ม สีแดงก็จะตรงข้ามกับสีเขียวเข้มๆนะครับ ก็เป็นสีเยื้องกันนะครับ ทีนี้ไอ้ภาพการออกแบบ infographic อันนี้ก็ทำให้ภาพนั้นมีความโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นแหละครับ เราจะเห็นได้ว่าอย่างภาพเนี่ยครับเป็นสีแดง สีเหลือง สีฟ้านะครับ สามอันเนี่ยจะทำให้ภาพมันดูกลมกลืนกันไป แล้วก็ดูความสวยงามไม่โดดเด่นจนเกินไปนะครับ หรือว่าภาพมันโดดจนรู้สึกว่ามันลายตานะครับ การใช้ภาพแบบนี้ทำให้เห็นความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวอินโฟของเราดูสวยงามขึ้นนะครับ เทคนิคการใช้สีอันหนึ่งนะครับ เป็นสามเหลี่ยมเท่าครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยเป็นเทคนิคของการใช้สีสามเหลี่ยมนะครับ ก็คือเมื่อกี้เป็นสามเหลี่ยมเยื้องนะครับ แต่เนี้ยเป็นสามเหลี่ยมที่แต่ละสีเนี่ยห่างเท่ากันนะครับ สีพวกนี้จะนำมาออก infographic หรือนำมาออกเป็นรูปแบบของโปสเตอร์นะครับอ่ะเราจะเห็นได้ชัดนะครับ ในเรื่องของอลาดินนะครับ มีการออกแบบโปสเตอร์ infographic ในที่ใช้หลักการของสีสามเหลี่ยมเยื้อง หรือว่าเป็น Superman Return นะครับ ภาพโปสเตอร์หรือ info ตัวนี้ก็จะทำให้เปลี่ยนภาพออกมาได้ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับ การเทคนิคการเลือกสีนอกจากเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ก็ยังมีอันนึงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ เทคนิคของการออกแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยก็ทำให้ภาพออกมาดูมีความโดดเด่นและก็อยู่กลมกลืนกันเหมือนกันนะครับ อย่างนี้เราจะเห็นได้ว่า ปกติแล้วเนี่ยภาพการเลือกสีจึงเป็นส่วนสำคัญนะครับ เลือกสีในการทำ infographic เราอาจจะดู ดูจากตัวอย่างนะครับอ่ะตัวอย่างดีกว่าดูตัวอย่าง เราจะเห็นได้ว่านะครับ ตัวทางด้านซ้ายนะครับท่านจะเห็นได้ว่ามายาลาบเนี่ยพื้นตัวของเขาเป็นสีม่วง ซึ่งก็จะมีตัวมีสีเหลืองนะครับ สีเหลืองกับสีม่วง แล้วก็ยังมีตัวสีน้ำเงินนะครับ สีเงินนะครับ แล้วซึ่งเรามองก็คือสีขาวนะครับทำให้ภาพเนี่ยออกมาตัวมายาลาบก็มีความโดดเด่นเวลานำแสดงหรือขึ้นไฟนะครับ หรือตรงกลางเป็นรูปของแสงอาทิตย์นะครับ สีแดง สีเขียว แล้วก็สีเหลืองนะครับ เนื่องจาก ที่ตรงสีทองของศีรษะนะครับ ก็ทำให้มีความออกแบบชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทีนี้เวลาเราเลือกสีพวกนี้นำมาใช้ในการประกอบ infographic นะครับ ทีนี้ในเทรนด์สีแต่ละปีเนี่ยก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับ เทรนด์สีแต่ละปีก็ไม่เหมือนกัน อย่างปีเนี้ยปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเทรนด์สีก็คือจะออกเป็นสีอ่า Viva Magenta นะครับ เป็นสีออกชมพูชมพูหน่อยชมพูออกแดง เป็นเทรนด์สีของปีนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราออกแบบ info เราก็ควรใช้พื้นหลังเป็นออกสีเทาหน่อยหรือสีเขียวออกเข้มๆออกสีเขียวขี้ม้าหน่อยก็ทำให้ภาพมี ความโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นตามเทรนด์ของสีประจำปีนี้นะครับ ทีนี้ตัว infographic อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าจะเป็นตัวนำเสนอลักษณะของสื่อ และนำเสนอลักษณะของอ่าการ สร้างภาพนะครับ เพื่อให้มีความโดดเด่นของข้อมูลและเนื้อหานะครับ อย่างเช่น อันนี้ถ้าเกิดว่าตัวหนังสือเราเป็นสีขาวเนี่ยเราอาจจะใช้ ใช้พื้นหลังเป็นสีชมพูออกแดงๆนี้ก็ได้นะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างอย่างเช่นโลโก้ของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ เราจะเห็นว่าอย่างโลโก้ของ อ่ะโคคาโคล่าเราจะคุ้นเคยนะครับโคคาโคล่าจะเป็นพื้นสีแดง เป็นตัวตัวหนังสือสีแดงอยู่บนพื้นสีขาวนะครับ หรือในส่วนของ Fanta Orange นะครับ Fanta Orange แล้วก็เป็นสีส้มนะครับ สีน้ำเงินประกอบกัน อันนี้เป็นหลักการของการเลือกใช้สีนะครับ ถ้าเกิดในอีกอันนึงในในสีที่แสดงถึงความไว้ใจอะครับ อย่าง Facebook Oreo หรือ อ่า Twizzlers นะครับ จะเน้นสีฟ้า ส่วนของอย่างที่ Lego Carrot นะครับ เราก็จะเป็นสีที่ให้รู้สึกความตื่นเต้น excite นะครับ excited แต่ถ้าเกิดว่าสีที่มันดู balance ดูแบบความ ธรรมดาธรรมชาตินะครับ หรือหรือว่าดูกลมกลืนกันไปนะครับ อย่าง Nike หรือ Cartoon Network สีพวกนี้นะครับ ก็ทำให้ภาพออกมาดูมีความโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในกรณีที่เป็นใช้พื้นสีขาว ทีนี้เทคนิคการเลือกใช้สีของการทำ infographic ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ เราจะมีเทคนิคการเลือกใช้สี เราจะมีตัวสีที่เป็นสีพื้นนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สีพื้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะเป็นสีของพื้นหลังนะครับ สีของพื้นหลัง หรือว่าเราจะเป็นสีรอง สีรองประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สีที่เน้นอย่างเป็นข้อความนะครับ จะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้ก็คือ เราก็อาจจะบอกว่าสีพื้นเนี่ยเป็นภาพพื้นส่วนใหญ่ ภาพส่วนใหญ่ของสีทั้งหมดนะครับ สีรองจะเป็นการใส่ของข้อความที่เป็นข้อความที่มีความสำคัญรองลงมานิดนึง ส่วนสีเน้นเนี่ยเป็นข้อความที่สำคัญมากขึ้น ถ้าเราย้อนกลับไปในตัวอย่างของแซลมอนเมื่อกี้นะครับ เราเห็นว่าตัวแซลมอนเนี่ยสีเด่นของคือก็คือสีส้มนะครับ แล้วก็ข้อความที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นข้อความว่าอันตรายจากการเกิดแซลมอนหรือปลาส้มนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นตัวเน้นอยู่ ทีนี้ถ้าเกิดเรานึกไม่ออกหรือจำไม่ได้นะครับ กลับมามาดูจากนี้เห็นชัดเจนนะครับ การแต่งกายนะครับเราเห็นว่าเวลาเราใส่สูทสีดำเนี่ยกางเกงก็จะเป็นสีดำใช่ไหมครับ สีดำเสื้อสูทกับกางเกงเนี่ยก็จะเป็นสีพื้นซึ่งประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีของเชิ้ตข้างในนะครับ เชิ้ตข้างในก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เด่นก็คือสี สีแดงนะครับ เป็นส่วนของเนคไทนะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ การแต่งถ้าอันการแต่งกายแบบนี้จะเป็นการยึดหลักทฤษฎีสีเหมือนกันก็คือ หกสิบ สามสิบ สิบ นะครับ ซึ่งจะทำให้มีความโดดเด่นของผู้ ผู้แต่งกายหรือว่าแบบผู้สวมใส่ก็จะดูดีขึ้นมานะครับ เราเห็นจากนักการเมืองส่วนใหญ่ก็จะแต่งตัวประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาถึงข้อควรระวังของการใช้สีครับ อ่ะเราจะเห็นได้เลยนะครับ ข้อควรระวังการใช้สี ที่สำคัญที่สุดคือการใช้สีกลมกลืนกันครับ บางครั้งเวลาเราเลือกสีเนี่ย เราจะพบว่าการเลือกสีเราจะเลือกแบบกลมกลืนกันไปนะครับทำให้ภาพภาพของเราเนี่ยดูดูไม่เด่น info ของเราก็เลยดูไม่ค่อยชัดเจนนะครับเราจะเห็นได้ว่าการเลือกสีกลมกลืนกันไปอย่างกำแพงเนี่ยเราจะเห็นว่ากำแพงเนี่ยสีน้ำตาลสีดำสีอะไรเลยไม่รู้ว่าข้อความที่สื่อข้างบนเนี่ยเป็นสื่ออะไรไปนะครับเพราะว่าพื้นหลังเนี่ยมันดูเด่นชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับดูดีๆนะครับในกำแพงจะมีเลขแปดกับเลขเก้าใช่ไหมครับนั่นแหละครับก็คือทำให้เรามองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ อีกอันนึงครับการใช้สีที่สำคัญก็คือเรารู้ว่าเราใช้สีเยอะเกินไปครับ การใช้สีเยอะเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้โปสเตอร์หรือว่า infographic ของเรานั้นมันไม่มีความโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าสีนั้นหลากหลายเกินไปนะครับอย่างสีต่างๆเป็นสีเหลืองมั่งสีแดงมั่งชมพูมั่งฟ้าขาวเขียวปนกันหมดเลยนะครับทำให้ตัว infographic ของเราก็เห็นภาพไม่ค่อยชัดเจนนะครับทางที่ดีควรใช้สีอย่างน้อยสามสีนะครับหรือสี่สีไม่เกินนะครับอย่างที่ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้ในการทำ infographic นะครับหรือข้อระวังของการใช้สีนะครับอันนี้คือโดดเกินไป คำว่าโดดเกินไปก็คือพื้นหลังอย่างภาพนะครับพื้นหลังด้านหลังเนี่ยเป็นภาพของรถไฟนะครับแล้วก็สีเสื้อของของนักแสดงที่เป็นสีแดงโดดเกินไปพื้นหลังเป็นสีเข้มนะครับสีเข้มออกโทนสีม่วงหน่อยนะครับแล้วก็เด่นตัวข้างหลังขึ้นมานะครับพอเด่นตัวนักแสดงที่เป็นใส่เสื้อสีแดงทำให้ภาพเด่นเกินไปแล้วก็ทำให้ไม่รู้ว่าตัวหนังสือด้านล่างเนี่ยมันออกมา กำลังสื่อความหมายอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับอันสุดท้ายนะครับของหลักการออกแบบ infographic ก็คือการเลือกใช้ฟอนต์ครับ ฟอนต์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าทำให้ตัวหนังสือหรือไอ้ทำให้ข้อความที่เรากำลังสื่อสารเนี่ยออกมาเด่นหรือชัดเจนขึ้นอยู่ที่ฟอนต์เนี่ยแหละครับฟอนต์เนี่ยปกติแล้วจะมีหลายแบบนะครับแต่เราก็ไม่ควรใช้ฟอนต์เยอะจนเกินไปนะครับฟอนต์เนี่ยเราจะมีฟอนต์อันดับแรกคือแบบฟอนต์แบบไม่มีเชิงครับฟอนต์ลักษณะนี้จะเป็นฟอนต์ที่ ใช้ในการสื่อสารข้อความที่ไม่เป็นทางการหรือกึ่งทางการนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราถือว่าฟอนต์แบบนี้เป็นฟอนต์ที่ดูไม่เรียบร้อยนะครับฟอนต์ที่ดูไม่ค่อยเรียบร้อยแต่ปัจจุบันเนี่ยการใช้ฟอนต์ที่แบบ แบบไม่มีเชิงหรือคือไม่มีหัวนั่นแหละครับตัวหนังสือจะไม่ค่อยมีหัวจะทำให้ภาพออกมาดูทันสมัยและก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นตรงกันข้ามกันครับในอีกอันหนึ่งถ้าเกิดเราเป็นฟอนต์ที่มีหัวหรือฟอนต์ที่มีเชิงนะครับจะเป็นลักษณะของ ตัวหนังสือหรือข้อความที่เป็นทางการเกินมากเกินไปนะครับบางครั้งเนี่ยการใช้ฟอนต์สองแบบก็คือทั้งมีหัวและไม่มีหัวนะครับอย่างตัวอย่างเนี่ยการใช้ฟอนต์แบบมีหัวกับไม่มีหัวใช้ด้วยกันเนี่ยก็ทำให้ตัวหนังสือดูเด่นขึ้นมาโดยเฉพาะฟอนต์ที่มีหัวนะครับแล้วก็ทำให้ฟอนต์มีหัวเนี่ยมีข้อความที่ ผู้สื่อหรือคนที่ทำ info เนี่ยต้องการจะเน้นข้อความตรงนี้นะครับ สำหรับการเลือกใช้ฟอนต์อีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นฟอนต์เชิงศิลปะนะครับ ฟอนต์เชิงศิลปะเนี่ยเป็นลักษณะของฟอนต์ที่เรานำมาใช้ในการเน้นข้อความหรือการทำโปสเตอร์ หรือทำ infographic ที่ประมาณว่ากำลัง quote ข้อความ หรือนำเสนอข้อความเพียงสั้นๆนะครับ ตัวฟอนต์ตัวนี้จะทำให้ลักษณะของงานเนี่ยดู ปนปนกันระหว่างสื่อสารแบบ ทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับมัน soft ลงดูสื่อสารใกล้เคียงกับคนที่ ที่ได้ศึกษามากขึ้นนะครับ แต่ฟอนต์ตัวนี้ก็ต้องระวังนะครับ บางทีเราไปใช้ฟอนต์ตัวที่เป็นแบบฟอนต์ศิลปะ ไปปนกับฟอนต์ที่เป็นตัวหนังสือที่มีหัวนะครับ หรือฟอนต์ที่มีเชิงก็ทำให้ตัวหนังสือของเราเนี่ยมันก็ไม่ค่อยโดดเด่นขึ้นมาในกรณีที่เรากำลังนำเสนองานที่เป็น infographic นะครับ ทีนี้ในส่วนของหลักการนำเสนอ infographic อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ แล้วก็มีหลักการอย่างที่บอกไว้ก็จะมี สี่ ข้อนะครับ หลักการ สี่ ข้อที่สำคัญก็คือ หนึ่ง ข้อมูลนะครับ เราต้องมีข้อมูลเป็นยังไง สอง การเลือกใช้สีนะครับ สีจะต้องไม่กลมกลืนกันเกินไป ไม่ตัดกันเกินไป แล้วก็ไม่โดดจนเกินไปนะครับ สาม การเลือกใช้ภาพนะครับ ภาพจะต้องมีการสื่อสารให้ตรงกัน ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีการสอนการสร้างภาพขึ้นมานะครับ บางทีภาพจะได้ให้กลมกลืนกับ info ของเรา และก็สี่นะครับ การเลือกใช้ฟอนต์ สี่ ข้อนี้นะครับ เป็นสิ่งสำคัญในการออกแบบ infographic นะครับ ซึ่งจะทำให้การจัดการนำเสนอของเรานะครับ ประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นครับ